ชุดแผงแอร์รถ ตู้ หัวจรวดหลังคาสูงนะครับ อันนี้เป็นแผงชุดใหม่ที่สั่งมา แผงท่อกลมสามแถวนะครับ ก็เป็นการออกแบบ การวนน้ำยาแอร์และการวิ่งน้ำยาแอร์สำหรับรถตู้นะครับ มันดูแล้วมันวิบวับมากเลยของใหม่ เนี่ย พัดลมแบบสิบนิ้วสองตัวนะครับ มารับหน้าที่แทนแผงชุดนี้นะครับ ก็ระบบที่วางไว้เนาะ มีแผง อ่า หน้ารถ ใต้พื้นนะฮะหน้ารถหน้าหม้อน้ำอยู่แผงหนึ่ง นะฮะ แล้วก็แผงกลางรถ นะฮะพัดลมสองตัว นะฮะชุดนี้อีกหนึ่งชุด แล้วก็ไปวนแผง ข้างหลังใกล้ๆกันอีกหนึ่งชุดนะครับอีกหนึ่งชุด นะฮะ สรุปว่ารถตู้คันนี้ใช้แผงทั้งหมดสามชุด พัดลมสี่ตัว นะพัดลมสี่ตัว วันนี้เรา ไม่ได้ใช้แผงชุดสามชุดนั่นแล้วนะฮะแล้วก็ จะใช้แผงชุดนี้ชุดเดียว นะแผงชุดนี้เดียว ในส่วนของพัดลม อ่ะเดี๋ยวเราจะ เช็คดูว่าพัดลมสามตัวที่ เป็นพัดลมแบบสิบนิ้วทรงกลมตัวนี้นะฮะห้าใบเนี่ย ตัวไหนสภาพดีหมุนแรงเราก็จะเอามาใช้กับ คันนี้นะฮะใช้กับ ชุดนี้ นะฮะอ่ะเดี๋ยวลองเช็คพัดลมดูก่อนเนาะ คอมแอร์ของรถตู้ หัวจรวดหลังคาสูงนะครับ วันนี้ จับชุดครั้งนี้นะฮะก็เลือกใช้คอม แบบหกลูกสูบ นะฮะหกลูกสูบ ของ Oreo นะฮะก็สั่งจากตัวแทน มีการรับประกันอะไรให้ชัดเจนนะครับ นะฮะ ซึ่งช่างเราเวลาใช้งานอะไรเราก็ต้องสั่งจากตัวแทนที่ หนึ่ง มีความน่าเชื่อถือ สอง ให้การรับประกันที่ชัดเจนนะฮะว่าหลายท่านสั่งสินค้าทางออนไลน์ก็ดี สั่งทางเว็บไซต์อะไรมาก็ดีนะฮะหนึ่งอยากให้ถามเรื่องการรับประกันก่อน สำคัญที่สุดเลย คอมเพรสเซอร์ นะฮะที่ผมรับประกันให้เนี่ยหนึ่ง หนึ่งปีหนึ่งดัง นะฮะมีเสียงดัง ดังจากในคอม ดังจากลูกปืน นะฮะ รั่ว นะครับ รั่วจากซีลคอม จากเสื้อคอม จาก O-ring ต่างๆนะครับ ในส่วนของ ไม่มีกำลังอัด ไม่มีกำลังอัดนะฮะ อยู่ดีๆคอมแบบเกิดไม่มีกำลังอัดขึ้นมาเฉยๆนะฮะอ่า ถ้าสาเหตุ จากการติดตั้งของเรานะฮะหรืออยู่ดีๆหน้าคลัตช์คอมไหม้ขึ้นมานะฮะหน้าคลัตช์คอมไหม้ขึ้นมา จะเป็นสาเหตุจากการที่ งานติดตั้งครั้งนี้นะครับ พัดลมเสีย นะครับความร้อนระบบแอร์สูง นะครับความร้อนระบบแอร์สูงทำให้คลัตช์คอมไหม้ นะฮะความร้อนระบบแอร์สูงทำให้ O-ring ดันออกต่างๆเกิดการรั่วซึม พวกนี้อยู่ในเงื่อนไขของผมนะ ถ้าให้ผมสั่ง แพงกว่าในออนไลน์แน่นอน แต่คุณได้การรับประกันที่ชัดเจน นะครับ แต่ถ้าซื้อมา ถูก การรับประกันไม่ได้เกิดที่ผมนะครับ การรับประกันเกิดจาก คำพูดที่คุณคุยกันในหน้าเว็บไซต์หน้าออนไลน์นะฮะ ฉะนั้นคือไม่ได้เกี่ยวกับทางร้าน แล้วก็อย่าไปโทษช่างไม่ได้นะอ่าวันนี้เราคุยเรื่องการรับประกันที่ชัดเจนนะ นะคอมเดิมนะฮะเป็นของ Sundent ห้าศูนย์แปด ก็ เป็นน้ำยา อาร์ สิบสอง นะครับ ป้ายสีทองทองเนี่ย ช่างดูกันก็จะรู้แล้วว่าเป็นน้ำยา อาร์ สิบสอง นะฮะก็วันนี้เราเปลี่ยนเป็นคอม Vario อาร์ หนึ่งสาม ซี เอ ให้ นะครับ ก็ตามนี้ครับอันนี้คือคอมที่จัดให้ ในรถ ตู้หัวจรวด หลังคาสูงนะครับ ชุด แป๊บน้ำยาแอร์ของรถตู้ หัวจรวดหลังคาสูงนะครับ ที่ออกแบบ ทำให้ใหม่ นะฮะ แล้วก็ชุดสายนะ ในส่วนที่เป็นท่อยางก็ออกแบบทำให้ใหม่ นะครับ ตัวนี้ก็เลือกใช้สายมาตรฐานของ Bridgestone นะฮะ Bridgestone เตรียมติดตั้งแล้วนะฮะออกแบบเช็คสายแนวสายอะไรเรียบร้อยนะฮะก็ ประกอบ ชุดสายนะฮะประกอบแผงประกอบคอมประกอบตู้หน้านะตู้หลังก็เดี๋ยวล้างทำความสะอาด เรียบร้อยก็จะติดตั้งนะครับ เทส พัดลมสอง speed นะครับ speed หนึ่ง speed สอง speed หนึ่งนะครับ speed สอง ถ้ารถวิ่ง นะฮะรถวิ่งก็ให้ทำงานเฉพาะ speed หนึ่ง ถ้ารถจอด ความร้อนระบบแอร์ขึ้นสูง นะฮะจนถึงจุดที่ควรจะต้องระบายให้ดีกว่านี้ตาม pressure switch นะครับมันก็จะทำงาน speed สอง ก็เป็นระบบที่วางไว้ให้ในรถตู้หัวจรวด หลังคาสูงคันนี้นะครับ โอเค เช็ครั่วตู้แอร์ของรถตู้หัวจรวดหลังคาสูงนะครับ ตัวนี้เป็นตู้ทองแดง นะฮะ สภาพยังถือว่าโอเคนะฮะก็ ตัดสินใจ ล้างระบบ ล้างระบบเสร็จเช็ครั่ว ล้างระบบเช็ครั่ว เปลี่ยนวาล์วใหม่เรียบร้อยนะฮะตัวนี้ เลือกใช้วาล์วตรงสเปคนะฮะ วาล์วสองหางหายากนิดนึงนะครับของรถตู้รุ่นนี้ เฉพาะคอยเย็นมันก็เป็นคอยเย็น เฉพาะทางนะฮะ ทำมาเฉพาะรถตู้นะฮะวาล์วก็เป็นวาล์วที่ออกแบบมาเฉพาะรถตู้ นะครับ ไม่รั่วไม่ซึมนะฮะไม่รั่วไม่ซึมเดี๋ยวจะได้ประกอบนะจะได้ประกอบ รถตู้หัวจรวดนะฮะ ประกอบแบ็คเติมน้ำยา ครั้งที่หนึ่งนะฮะครั้งที่หนึ่ง เดินเบาตอนนี้ ตู้หน้าเย็นสิบห้านะครับตู้หลังเย็นได้สิบสาม ติดเครื่องเติมน้ำยาเรียบร้อยนะฮะ ตู้หลังสิบห้าไอ้ตู้หน้าสิบห้าตู้หลังสิบสาม อุณหภูมิในร่มตอนนี้สามสิบห้านะครับสามสิบห้า ความร้อนระบบแอร์ อยู่ที่สองร้อย ยี่สิบนะฮะสองร้อยยี่สิบ ก็เติมน้ำยาเต็มระบบนะครับ พัดลมทำงาน speed หนึ่ง นะพัดลมทำงาน speed หนึ่ง ความร้อนยังไม่เกินสองร้อยห้าสิบนะ ขอเร่งเครื่องหน่อยครับ แอร์ตัดซะงั้นนะฮะ ก็ เทสการทำงานระบบนะฮะ พบปัญหา อ่าขอ เร่งเครื่องหน่อยนึง ระบบสั่งงาน ปกตินะฮะ พอครับ ครับ พัดลม speed สองนะครับทำงาน ปกตินะครับความร้อนไม่สูง ขอเร่งเครื่องหน่อยแล้ว เร่งเครื่องความร้อนขึ้นมาที่สองร้อยห้าสิบ ใกล้แล้วใกล้สองร้อยห้าสิบแล้ว เอาครับ พัดลมที่เราทำเป็นสอง speed นะครับ ทำงาน ตามระบบทุกอย่าง อันนี้ทำงาน speed สองนะครับ ตอนนี้อยู่สองร้อย ยี่สิบห้า ถ้ารถวิ่งรถเคลื่อนตัวนะครับ พอ อุณหภูมิลดลงพัดลมจะทำงาน speed หนึ่ง นะทำงาน speed หนึ่ง น้ำยาเต็มระบบนะครับ pressure ทำงาน ตามระบบที่วางไว้ อ่าดับเครื่องก่อนนะฮะเดี๋ยวจะได้ประกอบแล้วก็เช็คความเย็นกัน นะฮะ เพราะไอความร้อนความร้อนขึ้นมาอยู่นะฮะ โอเคครับ